การโจมตีเว็บไซต์ต่างๆของอิสราเอลเริ่มขึ้นประมาณ 10 นาที หลังจากฮามาสเริ่มโจมตีอิสราเอลด้วยจรวดเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม การโจมตีทางไซเบอร์เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ฮามาสใช้โจมตีอิสราเอลที่รายงานข่าวโดยทั่วไปอาจไม่ค่อยได้พูดถึงนัก แต่ผลกระทบของมันอาจยิ่งใหญ่กว่าการโจมตีด้วยจรวดหากปฏิบัติการทางไซเบอร์นี้ประสบผลสำเร็จ รายงานจาก Cloudflare ผู้ให้บริการการป้องกันการโจมตีเว็บไซต์ พบว่ามีการโจมตีแบบ DDoS เกิดขึ้นกับเป้าหมายเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลสำคัญ และแจ้งเตือนพลเรือนเกี่ยวกับการโจมตีด้วยจรวด เพื่อขัดขวางหรือปิดการทำงานของเว็บไซต์ถ้าเป็นไปได้ นอกเหนือจากเว็บไซต์ แอปพลิเคชัน Red Alert ที่อิสราเอลใช้เตือนพลเรือนผ่านสมาร์ทโฟนถึงการโจมตีต่างๆ ได้ถูกกลุ่มแฮกเกอร์ AnonGhost อ้างว่าใช้ช่องโหว่ของแอปพลิเคชัน เพื่อส่งข้อมูลปลอมไปยังผู้ใช้บางราย เช่นข้อความที่บอกว่าระเบิดนิวเคลียร์กำลังมา การโจมตีส่วนใหญ่ถูกป้องกันไว้ได้ แต่เว็บไซต์ที่ไม่มีการป้องกันที่ดีพอได้รับผลกระทบนับร้อยเว็บไซต์ การโจมตีทางไซเบอร์ได้ดำเนินไปควบคู่กับสงครามทางกายภาพ ตั้งแต่เริ่มต้นสงครามมีการโจมตีทางไซเบอร์ต่อเนื่องต่ออิสราเอล เว็บไซต์ด้านมีเดียและสื่อตกเป็นเป้าหมายหลักในการโจมตี ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่พบว่าถูกใช้ในสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนเช่นกัน ที่มีการโจมตีแหล่งข้อมูลสำคัญที่ให้กับพลเรือน อุตสาหกรรมซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ การธนาคาร บริการทางการเงิน และการประกันภัย รวมไปถึงเว็บไซต์หน่วยงานภาครัฐก็ตกเป็นเป้าของการโจมตีเช่นกัน อิสราเอลตอบโต้กลับโดยการโจมตีทางไซเบอร์เช่นกัน ข้อมูลจาก Cloudflare รายงานว่ามีการโจมตีแบบ DDoS ต่อเว็บไซต์ธนาคารของปาเลสไตน์เป็นหลัก รวมไปถึงระบบอินเทอร์เน็ต และเว็บไซต์สื่อที่ตกเป็นเป้าหมายของการโจมตี ประเด็นใหญ่ของสงครามไซเบอร์นี้ก็คือ มันเป็นการต่อสู้ที่ไม่มีพรมแดน การต่อสู้โดยใช้กำลังทหารนั้นไม่สามารถทำได้อย่างอิสระในโลกปัจจุบันที่มีกฎหมายระหว่างประเทศควบคุมอยู่ แต่ในโลกไซเบอร์นั้น พรมแดนของประเทศไม่มีความหมาย และฝ่ายสนับสนุนปาเลสไตน์หลายกลุ่มได้เข้าร่วมสงครามในครั้งนี้แล้วในสมรภูมิไซเบอร์ กลุ่ม AnonGhost กลุ่มแฮกเกอร์นานาชาติที่มีแนวคิดต่อต้านอิสราเอลได้ร่วมโจมตีระบบเตือนภัยของอิสราเอลในวันเดียวกันกับที่ฮามาสได้โจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม กลุ่ม QNet ซึ่งเป็นกลุ่มแฮกเกอร์ฝ่ายรัสเซีย และได้ปฏิบัติการโจมตีประเทศที่สนับสนุนยูเครน ได้ออกมาประกาศว่าพวกเขาจะเข้าสู่สมรภูมิในอิสราเอล และจะโจมตีเป้าหมายระบบต่างๆของอิสราเอลทั้งหมดเพื่อสนับสนุนปาเลสไตน์ กลุ่ม Anonymous Sudan ซึ่งเป็นกลุ่มสนับสนุนมุสลิมจากซูดานที่มีชื่อเสียงมาจากการโจมตีระบบของทวิตเตอร์เมื่อไม่นานมานี้ ก็ได้โจมตีเว็บไซต์ของเยรูซาเล็มโพสต์ให้ล่มนานถึง 24 ชั่วโมง อิหร่านเป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งสามารถเข้าร่วมสงครามครั้งนี้ได้ผ่านสมรภูมิไซเบอร์ และการโจมตีจากฮามาส ซึ่งพื้นที่ในกาซาไม่น่าจะเอื้ออำนวยในปฏิบัติการทางไซเบอร์ ทำให้เชื่อได้ว่าการโจมตีส่วนหนึ่งนั้นมาจากอิหร่านนั่นเอง หน่วยงานความมั่นคงไซเบอร์ของอิสราเอลยังรายงานว่าได้ติดตามกลุ่มต่างๆอีกกว่า 40 กลุ่มที่มีแนวโน้มเคลื่อนไหวในสงครามครั้งนี้ ในคลิปนี้รู้ไว้ใช่ว่าขอนำเสนอสนามรบอีกด้านหนึ่ง ซึ่งอาจไม่ได้ถูกนำเสนอมากนัก แต่มีความสำคัญอย่างมาก และเป็นสมรภูมิที่เกิดขึ้นคู่ขนานกับการรบทางกายภาพในปัจจุบัน และจะมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นในอนาคต เพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้าใจพื้นฐาน ความสำคัญและผลกระทบของสงครามไซเบอร์ ซึ่งเรื่องราวจะมีอะไรบ้างนั้น รู้ไว้ใช่ว่าจะพาไปชมครับ กับสงครามไซเบอร์ สมรภูมิที่มองไม่เห็น การโจมตี ในสงครามไซเบอร์ การโจมตีมีหลายระดับแบ่งตามความซับซ้อนและความยากในการปฏิบัติ เทคนิค DDoS Attack เป็นเทคนิคที่ใช้กันมากที่สุด และเป็นรูปแบบพื้นฐานที่สุดในการโจมตี จุดประสงค์เพื่อให้เป้าหมายหยุดทำงาน หรือลดทอนประสิทธิภาพในการทำงาน โดยเป้าหมายมักจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของระบบบางอย่าง เช่นเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์ที่ให้บริการระบบต่างๆผ่านทางออนไลน์ เมื่อตัวเซิร์ฟเวอร์หยุดทำงาน ระบบต่างๆก็ต้องหยุดให้บริการไปด้วย การโจมตีนี้อาจไม่ได้มุ่งหวังไปถึงการทำลาย หรือโจรกรรมข้อมูล แต่มันเป็นการก่อกวนให้อิสราเอลเกิดความโกลาหลจากการไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารการโจมตี ดังที่เป้าหมายส่วนใหญ่เป็นเว็บไซต์ข่าวและสื่อต่างๆ ได้ถูกโจมตีในเช้าวันเดียวกันกับที่ฮามาสบุกเข้าสู่อิสราเอล แต่การโจมตีนี้อาจส่งผลกระทบรุนแรงได้ หากมีการโจมตีไปที่เซิร์ฟเวอร์ของระบบสำคัญ เช่นระบบทางการเงิน รวมถึงระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน เช่นไฟฟ้าและน้ำประปา รวมไปถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่าง Iron Dome ก็ตกเป็นเป้าของการโจมตีด้วย หลักการพื้นฐานของ DDoS หรือ Distributed Denial of Service คือผู้โจมตีจะส่งคำขอใช้บริการปลอมจำนวนมากไปยังเซิร์ฟเวอร์ จนเกินความสามารถที่เซิร์ฟเวอร์จะรองรับได้ เครื่องเซิร์ฟเวอร์เป้าหมายจะทำงานช้าลงจนถึงหยุดการทำงาน คุณผู้ชมลองนึกถึงคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนที่มีหน่วยความจำเหลือน้อยๆ แล้วมีการเปิดโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันจำนวนมากดูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็จะคล้ายๆกัน DDoS พัฒนามาจาก DOS ที่เป็นการโจมตีมาจากแหล่งเดียว แต่ด้วยประสิทธิภาพที่สูงขึ้นอย่างมากของคอมพิวเตอร์ในปัจจุบัน ทำให้การโจมตีจากแหล่งเดียวไม่เพียงพอที่จะทำให้เป้าหมายล่มได้ จึงพัฒนามาเป็นการโจมตีจากหลายแหล่งหรือ Distributed DOS นั่นเอง แต่การโจมตีด้วยเทคนิค DDoS นั้นต้องมีการเตรียมการล่วงหน้า โดยต้องติดตั้งต้นกำเนิดการโจมตีที่เรียกว่า botnet ไว้เพื่อให้กำเนิดคำร้องขอไปยังเป้าหมายให้ได้มากที่สุด การติดตั้งทำได้โดยการปล่อยมัลแวร์ไปตามอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นอีเมล เว็บไซต์ แหล่งดาวน์โหลดของฟรีต่างๆ ทั้งซอฟต์แวร์และมีเดีย ที่แฮกเกอร์จะใช้ฝังของแถมก็คือมัลแวร์ติดไปด้วย และเมื่อมีการติดตั้งซอฟต์แวร์หรือการใช้งานมีเดียฟรีเหล่านั้น มัลแวร์นั้นก็จะถูกติดตั้งไปด้วย แต่มันจะไม่แสดงผลอะไรให้ผู้ใช้ได้สังเกตเห็น มันจะฝังตัวรอคอยให้แฮกเกอร์เจ้าของได้ควบคุมและสั่งงานให้สร้างคำขอเพื่อโจมตีเป้าหมายในเวลาที่ต้องการ ผู้ที่นิยมใช้งานของฟรีจึงมักถูกใช้เป็นฐานการโจมตีแบบ DDoS ของแฮกเกอร์ และจากการโจมตีทางไซเบอร์ต่ออิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม พร้อมกับการโจมตีของฮามาส จึงเชื่อว่ามีการวางแผนและเตรียมการมาแล้วเป็นอย่างดี สำหรับการโจมตีในระดับที่สูงขึ้นไป เช่นการดักจับข้อมูล การโจรกรรมข้อมูล หรือในระดับที่เข้าควบคุมระบบของเป้าหมาย และจัดการสร้างความหายนะตามความต้องการของผู้โจมตี ดังที่คุณผู้ชมอาจเคยเห็นในภาพยนตร์หลายๆเรื่อง ในความเป็นจริง มันไม่ได้ง่ายดายอย่างที่เห็นในภาพยนตร์นะครับ มันมีความซับซ้อนและอาจต้องใช้เวลารวมถึงทรัพยากรจำนวนมากในการโจมตี แต่ผลกระทบหากทำการได้สำเร็จนั้นก็สูงมากเช่นกัน เช่นการเจาะเพื่อเข้าควบคุมระบบยิงอาวุธนิวเคลียร์เป็นต้น แล้วสงครามไซเบอร์คืออะไร สงครามไซเบอร์เป็นการโจมตีกันและกันผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเป็นหลัก ซึ่งโลกของเรานั้นมีเครือข่ายอยู่หลายรูปแบบ แต่ทั้งหมดนี้ก็มักจะเชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ทำให้อินเทอร์เน็ตเป็นโลกอีกใบที่ซ้อนทับอยู่กับโลกกายภาพ และมีผลกระทบถึงกันอย่างแยกไม่ออก อินเทอร์เน็ตได้เชื่อมคอมพิวเตอร์เข้าหากัน คอมพิวเตอร์นั้นทำงานได้ด้วยโปรแกรมหรือแอปพลิเคชัน ซึ่งพื้นฐานแล้วถูกสร้างขึ้นด้วยโค้ดคำสั่ง และอาวุธไซเบอร์ นั่นก็คือโค้ดที่ถูกเขียนขึ้นมานั่นเอง ส่วนมากโค้ดที่นำไปใช้เป็นอาวุธ จะพัฒนามาจากโค้ดที่มีจุดประสงค์ร้าย เช่น ไวรัส หนอนอินเทอร์เน็ต มัลแวร์ เป็นต้น โดยจะถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพในการทำงานแบบเจาะจง ซึ่งอาจเป็นการสอดแนมเป้าหมาย การควบคุม หรือการทำลายเป้าหมาย ก็แล้วแต่ผู้สร้างจะนำไปใช้ แต่ในการใช้งานมักต้องมีการดำเนินกลยุทธ์รวมด้วย เช่นการโจมตีโรงไฟฟ้าในยูเครนเมื่อปี 2015 แฮกเกอร์ได้ฝังโค้ดที่เป็นมัลแวร์ไว้ในเอกสาร Word และ PowerPoint ที่ดูธรรมดา และได้ส่งมันไปถึงผู้บริหารของบริษัทไฟฟ้าทางอีเมล กลุ่มแฮกเกอร์ที่ชื่อ Sandworm สามารถเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ของบริษัทไฟฟ้าได้ หลังจากผู้บริหารโรงไฟฟ้าได้เปิดไฟล์เอกสารที่ติดมัลแวร์นั้นในคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งในเครือข่ายของบริษัท และทำให้แฮกเกอร์สามารถปิดระบบจ่ายไฟฟ้าให้แก่เมืองลงได้ พวกเขาทำเช่นเดียวกันกับโรงไฟฟ้าถึง 3 แห่ง ทำให้คนกว่า 4 ล้านคนได้รับผลกระทบจากไฟฟ้าดับ ในตัวอย่างนี้ไม่ทราบว่าด้วยเหตุผลใดแฮกเกอร์ไม่อาจเจาะเข้าระบบควบคุมโรงไฟฟ้าได้โดยตรง จึงได้หาช่องโหว่ของระบบทางอื่น และเหล่าผู้บริหารของบริษัทคือช่องโหว่ที่พวกเขาพบ จึงได้คิดวิธีการที่จะส่งมัลแวร์เข้าไปติดตั้งจากกิจวัตรของผู้บริหารที่ต้องเช็คอีเมล และเปิดไฟล์เพื่อทำงานบนคอมพิวเตอร์ของบริษัท และเมื่อเหตุการณ์เป็นไปตามที่วางแผนไว้ พวกเขาก็สามารถควบคุมโรงไฟฟ้าได้ในที่สุด เรื่องราวของสงครามไซเบอร์ยังไม่จบ ในคลิปหน้าเราจะลงลึกมากขึ้นในสงครามที่มองไม่เห็นนี้ คุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดตามได้ในคลิปต่อไปของเรา และหากคุณผู้ชมท่านใดมีข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถแชร์บอกกันได้ที่ด้านใต้ของคลิปนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไป สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ